สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนันนะครับหลังจากห่างหาย ลงคลิปไปนานนะครับวันนี้ผมก็มาเปิดเจอโน้ตของเฮียหมาอาหารตามสั่งนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ ข้อความนะครับที่เฮียหมาโน้ตไว้นะครับเป็นข้อความของสมาชิกนะครับที่อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ เว็บพนันออนไลน์นะครับที่เคยเข้าไปทำเกี่ยวกับเว็บนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับเขาบอกว่าวันแรกที่ผมได้เข้าไปทำเว็บพนันนะครับตอนนั้นอายุผมก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับ ช่วงนั้นก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารค่าแรงก็วันละสองร้อย ก็มีหนี้ติดตัวก็คือค่ารถมอเตอร์ไซค์ ที่ต้องผ่อนทุกๆเดือน แต่เงินก็ไม่พอที่จะใช้จ่าย จากนั้นก็มีพี่สนิทคนหนึ่งนะครับโทรมาหาว่า ช่วงนี้เป็นไงบ้างนะครับแล้วก็คุยสารทุกข์ดิบ ต่างๆนะครับ แล้วจู่ๆเขาก็ถามมาว่า อยากมาทำงานด้วยไหม ที่ทำงานก็ อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยเรานี่แหละ เงินเดือนก็สตาร์ทที่ หมื่นห้า ว่างั้น นะครับแต่สามเดือนแรกจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ด้วยความที่ ตอนนั้น ผมก็เป็นเด็กแล้วก็ยังมีหนี้ที่ต้องใช้แล้วก็ บวกกับฐานะที่บ้านก็ไม่ค่อยดีนะครับติดหนี้กันละนาวนะครับก็อยากจะปลดหนี้ให้ที่บ้านด้วย นะครับผมก็เลยตัดสิน ใจนะครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นทันทีนะครับว่าโอเค เดี๋ยวผมจะไปกับพี่ก็แล้วกัน แล้วเขาก็โอนเงินค่ารถค่าเดินทางมาให้ผมเป็นจำนวนเงิน ก็ประมาณหลักพันนะครับผมก็เลยรีบไปจองตั๋วรถเพื่อที่จะเดินทาง ไปในวันพรุ่งนี้นะครับ พอไปถึงหน้างาน จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยครับ มีพี่ๆใจดีอยู่ สองสาม คนที่ทำงาน ออยู่ที่นั่นผมก็เข้าไปเรียนรู้งานก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับยังไม่ได้เริ่มทำอะไรก็รู้สึกว่าอ๋อ พอทำได้ นะ ทำไปสักพักก็เริ่มเข้าใจงานมากขึ้นเอาง่ายๆก็คือเข้าไปตรงนั้นผมชอบเสือกครับ ใครทำอะไรตรงไหนผมก็อยากรู้ไปหมดก็ถาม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  แล้วก็จำจนได้นะครับจนวันหนึ่ง เจ้าของเขาให้ผมไปทำระบบหลังบ้านให้ นะครับดูแลพนักงานดูแลแอดมิน ดูแลระบบหลังบ้าน แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้ผมหลายเท่าตัวจาก หมื่นห้าพัน ครับเป็นหลายเท่าตัวเลย ก็เลยตัดสินใจที่จะทำต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าเรื่อง เกี่ยวกับกลโกง ของเว็บพนันเลยก็แล้วกันนะครับ กลโกงของมันหลักๆก็คือมันจะหาโปรโมชั่นนะครับหลายๆอย่างเข้ามาดึงลูกค้าดึงดูดลูกค้า อย่างเช่นโปรโมชั่นเติมหนึ่งร้อยรับโบนัสสามร้อยหรือว่า ทำ turn ตรงนั้นตรงนี้นะครับ หลายคนก็หลงเข้ามาก็ทำให้เสียกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับเพราะว่า ร้อยสองร้อยสามร้อย สมมติถ้า เติมหนึ่งร้อยได้โบนัสสามร้อยก็เท่ากับว่าสี่ร้อยใช่ไหมครับ สี่ร้อยก็ถ้า คนจนรากหญ้าที่เขาเข้ามาเล่น นะก็กะว่าจะมาเล่นขำๆเห็นเงินว่าสี่ร้อยตรงเนี้ย มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับ คนหาเช้ากินค่ำนะ แล้วพอเสียเงินตรงนี้สี่ร้อยพออยาก ทำ turn นะบางครั้งเขาก็ให้ทำ turn ห้าเท่าตัวสิบเท่าตัวนะครับ พอทำไปก็ทำไม่ถึงสักที พอหมดปุ๊บก็อยากได้คืนเงินที่เสียไป โดยไม่ได้คิดเลยว่าตรงนั้นไม่ใช่เงินของเรา จริงๆเงินเรามันแค่ร้อยเดียวเองแต่เขาให้โบนัสมาสามร้อยเป็นสี่ร้อยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องทำ turn ให้ถึงถึงจะถอนได้ นั่นแหละครับ ทำให้หลายคนอยากได้คืนแล้วก็เสียไปเรื่อยๆนะพอเสียไปเรื่อยๆก็อยากได้คืนไปเรื่อยๆวนลูปอยู่แบบนี้ นะ แล้วก็กลโกงต่อมานะครับของพวกบาคาร่า นะ หลายๆคนสังเกตดูหรือเปล่าครับว่าห้องบาคาร่าในช่วงวันที่หนึ่ง สิบห้า สามสิบของทุกเดือนทำไมเล่นยากเล่นไม่ค่อยได้ ผมจะบอกนะครับว่าเขาเปิดวิดีโอเก่ารีรันครับ ช่วงจังหวะที่มันค้างๆติดๆขัดๆกระตุก นั่นแหละ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเจอนะครับเจอกันบ่อยๆในช่วงจังหวะนี้ วิดีโอมันจะเปิดขึ้นมาแล้วภาพก็จะวับวับเป็นติดๆขัดๆหน่อย อาจจะมี หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นวันที่หนึ่ง สิบห้าแล้วก็สามสิบ อยากให้ทุกคนลองคิดตามดูนะครับว่าส่วนใหญ่วันนี้ก็คือวันที่ เงินเดือนออกค่าจ้างออกค่าแรง นะครับที่ต้องให้กับพนักงานนะครับ ซึ่ง หลายๆคน ที่เล่นอยู่ นะ ถ้ามีกำลังเล่นเยอะเล่นไม่หมดนะครับ และไม่เลิกนะครับ เงินที่ได้มาในแต่ละเดือนนะครับ เงินเดือนที่เพิ่งออกนะครับ ยังไง คุณก็ไม่เหลือนะครับแล้วก็ช่วงวันที่หนึ่ง สิบห้า สามสิบก็คือเป็นช่วงที่เงินเดือนเข้า โอ ที เข้านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกโกบโกยของเว็บพนันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับก็เป็นการปรับเดิมพัน ลดลงจากเดิมเพื่อไม่ให้ ได้เยอะนะ อาจจะปรับทีละนิดทีละหน่อยนะครับให้คุณได้บ้างนะเสียบ้างแต่ส่วนมากจะเสียมากกว่าได้นะครับจนคุณหมดตัว แล้วก็ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าคำพูดที่ผมได้ จากเจ้านายผมนะครับว่าเขาบอกว่า คุณมีเงินไม่กี่หยิบมือ ในมือของคุณ แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าเจ้ามือมีเงินกี่ล้าน ระหว่างคุณกับเจ้ามือใครจะหมดก่อน คำนี้เขาเคยบอกกับผมไว้แต่ผมก็ยังหลวมตัวเข้าไปเล่นอยู่อยู่ดีนะครับ ที่ที่มัน สาย dark กว่าการโกงก็คือ การโกงแบบแยบยลนะครับก็คือการบิดนะ บิดบิดลูกค้านะเคยมีผู้เล่นคนหนึ่งนะเล่นได้สองแสนกว่าบาท ตอนนั้นผมเข้าไปเช็คดูแล้วเขาเล่นบอลนะครับซึ่งเล่นบอลได้ ปกติแล้วยอด สามหมื่น ขึ้นไปจะเป็นการถอน ถอนโดยมือโดยไม่ใช่การถอน auto ใช่ไหมครับปกติถอนส่วนมากก็จะเป็น auto ที่เข้าอัตโนมัติใช่ไหมครับ แต่ทางเว็บเขาจะปรับไว้ที่ว่าถ้า สามหมื่น ขึ้นไปจะเป็นการถอนโดยใช้ การถอนมือนะเพื่อให้เข้าบัญชี เนื่องจากต้องการผ่านการตรวจสอบจากหลังบ้าน อย่างผมก่อนนะครับซึ่งผมเป็นคนดูแลอยู่แล้วก็ต้องโทรสอบถามทางเจ้าของเว็บด้วยว่าจะถอนยังไงนะ ถอนยังไงก็คือ ทยอยถอนไปให้ทีละวัน จบหรือว่าให้ถอนทีครั้งเดียวนะเนื่องจากเครดิตหลังบ้านไม่พอถอนให้ลูกค้าเพราะเติมไว้เยอะมากไม่ได้ เพราะว่าเวลาโดนปิดมามันจะเสียหายหนักนะครับ หลังจากนั้นก็คือผู้เล่นที่ได้ จากเจ้านายผม นะครับ รู้ไหมว่าเจ้านายผมบอกว่าไง บอกว่าไม่ต้องถอน ให้ให้บล็อกไลน์คนนั้นทันที นะครับ นี่แหละก็คือ เล่นได้แล้วไม่ได้นะครับ หลายเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้อนี้แหละครับการพนันไม่ได้โกงเฉพาะวิธีการเล่นแต่ ถ้าคุณเล่นได้ในปริมาณที่ เยอะนะครับ โอกาสสูงนะครับ ที่เว็บจะ บิดคุณนะ บล็อกคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้หรือบางครั้งเขาก็อาจจะให้ถ้าเขารู้ว่าคุณเข้ามาเล่นบ่อยๆมีต้นทุนในการเล่นเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ฝากถึงทุกคนนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะ เลิกหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับ พนันนะครับอยากจะเชิญชวน เพื่อนๆรอบข้างหรือว่าพี่น้องที่ยังหลงมัวเมาอยู่กับเว็บพนันนะครับ อยากให้เข้ามาในกลุ่มเข้ามาฟังเข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาอ่านประสบการณ์ของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็ ฝากกลุ่มของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็ อยากจะฝากไว้ว่าการพนันมันเลิกได้ นะครับ การพนันมันเลิกยากแต่เลิกได้นะครับผมสวัสดีครับ